สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Saowanee Fashion นะคะ คลิปนี้มาทำแพทเทิร์นชุดเดรสเด็กผู้หญิงอายุ แปดถึงเก้า เดือนกันค่ะ ซึ่งจะเป็นชุดเดรสที่ต่อเอว แล้วก็เป็นกระโปรงรูดนะคะ ในส่วนของด้านหลังก็จะติดกระดุมด้านหลัง แล้วก็ในส่วนของแขนเสื้อจะทำเป็นแขนเสื้อตุ๊กตา แล้วก็รูดหัวแขนปลายแขนใส่ยางยืด ไปดูวิธีการสร้างแบบกันเลยค่ะ ให้ตีกรอบก่อนนะคะ สิบสามจุดห้า เซนติเมตร ความยาว สิบเก้า เซนติเมตร ตีกรอบก่อนค่ะ คอหน้าลึก สี่จุดเจ็ดห้า เส้นข้างคอ สี่จุดเจ็ดห้า แล้วก็โค้งคอค่ะ ตะเข็บไหล่ หกจุดห้า ลดตะเข็บไหล่ หนึ่งจุดห้า ก็ตีเส้นเป็นตะเข็บไหล่ หกจุดห้า แล้วก็จุดนี้วัดลงมา สิบสาม เซนติเมตร ตีเส้นเชื่อมกันเป็นเส้นอก จากจุดนี้ตีเส้นขนานมาที่เส้นอก แบ่งเป็นสามส่วนเท่าๆกัน ส่วนแรกวัดเข้า หนึ่ง เซนติเมตร แล้วก็โค้งวงแขนชิ้นหน้าค่ะ ในส่วนของชิ้นหลังจะทำต่อจากชิ้นหน้านะคะ จากจุดนี้ให้วัดคอลึก คอลึก หนึ่งจุดห้า แล้วก็โค้งคอหลัง แล้วก็ทำสาบนะคะ ชิ้นหลังจะติดกระดุมวัดสาบ หนึ่งจุดห้า แล้วก็ติดกระดุม แล้วในส่วนของการโค้งวงแขนชิ้นหลัง ให้วัดเข้าไปแค่ ศูนย์จุดสองห้า นะคะ แล้วก็โค้งรักแร้ชิ้นหลัง ต่อไปก็มาทำในส่วนของกระโปรงกันค่ะ ในส่วนของกระโปรงให้วัดเป็นความกว้าง ห้าสิบสี่ เซนติเมตร ในส่วนของกระโปรงก็ตีเส้น ห้าสิบสี่ เซนติเมตร ความยาว ยี่สิบสอง เซนติเมตร เวลาวางผ้าก็วางผ้าเป็นสันทบค่ะ โดยที่ตัดผ้าชิ้นเดียวนะคะ แล้วก็เย็บรูดไปเข้ากับตัวเสื้อค่ะ ชิ้นหน้าเวลาตัดผ้าก็วางผ้าเป็นสันทบ ชิ้นหลังก็วางผ้าสองชิ้น เพราะว่าทำสาบติดกระดุมทางด้านหลัง ในส่วนของตัวกระโปรงก็ตัดแค่ชิ้นเดียว แล้วก็ไปต่อกันที่ด้านหลัง ซึ่งชุดเดรสเด็กชุดนี้ จะใส่แขนหรือไม่ใส่แขนก็ได้ค่ะ ถ้าต้องการใส่แขน ให้ตีเส้น ยี่สิบ เซนติเมตร แล้วก็แบ่งครึ่งหัวแขน ตีเส้นเป็นความยาว สิบเอ็ดจุดห้า ตีเส้นเป็นกรอบก่อนค่ะ จากจุดนี้ก็วัดลง แปดจุดห้า แล้วก็ตีเส้นขนานเป็นแนวนอน จากหัวแขน ก็ตีเส้นทะแยงมุม เป็นแขนชิ้นหน้า แขนชิ้นหลัง แล้วก็ให้แบ่งเป็นสามส่วนเท่าๆกัน ชิ้นหลังส่วนแรกให้วัดขึ้น หนึ่งจุดห้า แล้วก็ในส่วนนี้ ศูนย์จุดสอง เซนติเมตร นิดหนึ่งค่ะ ชิ้นหน้าวัดขึ้น หนึ่ง เซนติเมตร แล้วก็จุดนี้ครึ่งเซนติเมตร แล้วก็โค้งวงแขน โค้งหัวแขนในเส้นกลืนกันค่ะ ซึ่งในส่วนของหัวแขนก็เย็บรูดนิดหนึ่งค่ะ ปลายแขนเย็บเป็นยางยืดก็ได้ค่ะ วัดรอบแขนดูนะคะ เมื่อวัดรอบแขนดูรอบแขนก็จะมากกว่าอยู่ สองถึงสาม เซนติเมตรนะคะ แล้วก็เย็บรูด ในส่วนนี้ก็เมื่อนำมาประกอบกันก็จะพอดีค่ะ ปลายแขนก็เย็บใส่ยางยืดได้เลยค่ะ คลิปนี้ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้เจอกันคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ